เนี่ยช่างเป็นมื้อที่วิเศษสุดจริงๆเลยอ่ะเฮ้ย นี่เขาครับน้องซอยอ่ะเฮ้ย กินหลายๆอะบ่ต้องย่านอ้วนอะอ้วนจังใดอะอายยอชายอะก็มาคือเก่าอะอ่ะเฮ้ย โอ้ผักจ้าผักด้านนี้ กินหลายๆมันมีประโยชน์ต่อร่างกาย สิได้ทายง่ายไหลโจกอะโจกอะโจกอะเฮ้ย อยากสิมานั่งกินข้าวกับน้องซอยทุกมื้อหวังว่าน้องซอยคงสิบ่รังเกียจอ่ะเฮ้ยพุ่นน่ะเพิ่นอายหน้าแดงอะจึ้งครึ่ง พุ่นน่ะพุ่นน่ะอ่ะเฮ้ย